ไม่ต้องบอกอะไรนะคะ ดูไปเลย เดี๋ยวรอท่อนฮุกเดี๋ยวรอท่อนฮุกเดี๋ยวเต้นให้ดู โอ้ยให้หนูมาทำอะไรให้เขาดูเนี่ยแม่
Vad är det här för någonting?
พอยังให้หนูเขินนะเนี่ยโอ้โห
นุ้ยสวัสดีครับ
ดูนะ
อุตส่าห์อุตส่าห์เต้นอุตส่าห์เต้นเป็นเพื่อนนะเนี่ย
ให้หนูเขินนะเนี่ยให้หนูเต้นเนี่ยโอ้ยสั่นไปหมดเลยค่ะตัวสั่นไปหมดเลยค่ะ
เมื่อกี้อุตส่าห์เต้นเป็นเพื่อนเมื่อกี้ เมื่อกี้อุตส่าห์เต้นเป็นเพื่อนนะครับ
ใครเต้นเป็นเพื่อน
ผมไงเมื่อกี้
โอ้โหนี่เมื่อกี้เต้นแล้วเหรอ เต้นยังไงอ่ะ
<laughs>
อ๋ออ๋อเต้นแล้วเต้นแล้วโอ้เต้นต้องเต้นแรงเท่าพี่จริงๆเต้นแรงเท่าพี่
นั่งเต้น อ๋อ
อ่ะเปย์ให้น้องเต้นหน่อยค่ะทุกคนค่ะห้องนู้นเปย์ให้น้องเต้นหน่อยอยากเห็นน้องเต้นขอเต้นให้แรงเท่ามีนานะคะ
วันนี้ <laughs> วันนี้ไม่ไหวอะ พี่สตังค์
ต่อต่อน้องเขากำลังเคิมเลย <laughs> ถามหนูก่อนไหม
พี่เชเอง
หนูเขินนะ
What's he doing เต้นเต้นมาไหนอะ
ห้องนี้บอกให้เต้นต่อ
อัพ อ้าวเปิดเพลงเปิดเพลงเต้นพร้อมกัน
เต้นพร้อมกันเอาเต้นแรงให้เท่าพี่นะ
โอ้โห รอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย
อ่ะได้ยินเพลงใช่ไหม
ตุ๊กตาบินได้
เออ เออ ได้ได้ได้ เฮ้ยน้องเขาก็เต้นได้นี่หว่า น้องเขาก็เต้นได้อ่ะ ได้ได้ได้ แสดงว่ายุทธห้องนู้นเปมาใช่ไหม
เป้มา
เออเราก็ต้องตามใจยุทธหน่อยอะเนาะ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แหวนนี้ให้เป็นแหวนแต่งงานของเราสองคนเลยหรือเปล่าคะ
อ้าวพี่เชอเองไปแล้วเหรอ
<laughs> น้องมีนาต้องต้องท่า
Nice nice dance
ต้องท่าโก้งโค้งด้วยสิ เดี๋ยวก่อนนะให้มีนาทำท่าโก้งโค้งแค่นี้เขายังตกใจไม่พอเหรอคะ คืนนี้น้องเขาอาจจะฝันร้ายได้นะถ้าเกิดมีนาโก้งโค้ง
ตุ๊กตาตุ๊กตาบินได้ <coughs>
น้องเขาจัดมาขนาดนั้น เดี๋ยวเขาเต้นเขาเต้นเพราะเขาโดนเปนะคะ เวลาจะหมด
เวลาจะหมดแล้ว
เวลาจะหมดแล้วหมายถึงหมายถึงว่าพี
เรา
เค เวลาจะหมดแล้วใช่ไหมคะเอาใหม่เอาใหม่
ใช่ครับ
มันพี เค ได้กี่นาทีเนี่ย
เขามีเขามีให้เลือกครับห้าห้านาทีแล้วก็สิบห้านาทีครับ
อ๋ออันนี้มันจะหมดตรงไหนเนี่ย
ตรงกลางเลยครับตอนนี้สิบสิบสามวิครับ
อืม พี่สตังค์ไม่บอกว่าสังกัดเรามีคนงานดีขนาดนี้ เรา <laughs> เวลาหมดแล้วนะคะทุกคนค่ะ
ชม
อืมทุกคนคือแบบเจอชะนีร่านๆนะเก็บอาการไม่ค่อยอยู่ <laughs> น้องเขาเหมือนเหมือนพี่สตางค์ไปบังคับเขามาจริงๆ ตอบอ๋อบอกคุยกันเองใช่ไหมคะไม่เกี่ยวกับหนูใช่ไหมคะ น้องชายแท้